กันเป็นผู้ชายหน้าตาดี พูดเพราะ เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ มีสาวๆมาคอยขายขนมจีบตลอด
กูเบื่อว่ะไม่มีอะไรทำเลย
เบื่อได้ไงเพื่อนโอ้ดูดิแชทมันเด้งขนาดเนี้ย
เนี่ยดีอีกแล้วเนี่ย
ก็คนมันหล่อทำไงได้แต่พวกนี้กูคุยไปเดี๋ยวกูก็เบื่อ
สภาเขาแจ้งว่าตอนบ่าย
เฮ้ยเชี่ยใครวะ
เฮ้ยใครวะ
ใครวะ
อ๋อพี่คนร้านเหรอ
ใช่คนนี้ปะ เนี่ยคนเนี้ย
เออใช่ใครวะ
อ๋อพี่เขาชื่อพี่โอเอ๋อะเป็นสภานักเรียนเรียนเก่งกิจกรรมเด่นเป็นพิธีกรโรงเรียนแถมมี
FC ก็เยอะด้วย
FC เยอะเออ
ใช่
เชี่ยเฮ้ยกูชอบเขาแล้วว่ะ
เฮ้ยชอบไหมนะ
ชอบไปไหม
เออมึงรอดูตอนเที่ยงเดี๋ยวกูจีบโชว์
เออกูจะรอดู
เออ
เฮ้ยนั่นไงคนที่กูชอบอะ
งานเพื่อนสู้ๆเว้ย
เออ พี่ทำอะไรอยู่อะ
อ่านหนังสือ
ผมชอบพี่อะเป็นแฟนผมได้ปะ
ไร้สาระใครจะไปชอบคนอย่างนาย
ผมยอมทำทุกอย่างเลยนะขอแค่พี่มาเปิดใจให้ผมอะ
นายรู้จักมาน้ำหรือเปล่า
รู้ครับทำไมเหรอ
รู้ไหมว่ามาน้ำตัวผู้มันท้องแทนตัวเมียได้
แล้วพี่จะให้ผมแบกท้องแทนพี่หรือไง
ว่าใครจะไปทำแบบนั้นแต่ก็ดูน่าสนใช่ไหมล่ะจะยอมทำหรือเปล่า งั้นวันพรุ่งนี้เจอกันที่อาคาร2ไม้ตรงเวลานะ
ได้ครับโอเค
หลงกลจนได้นะกัน ก็หวังว่านายจะได้บทเรียนและนึกอะไรได้นะ มาถึงแล้วสิ รู้ไหมว่าฉันน่ะจะเอาถุงทรายไปทำอะไร ฉันน่ะจะใส่ถุงทรายใส่กระเป๋านาย
เธอ ช่วยหน่อยได้ไหม
วันละ500กรัมเป็นเวลา 7 วัน
ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ
ก็เหมือนคนท้องนั่นแหละ ที่ท้องจะค่อยโตขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่านายจะแบกมันให้ครบนะ
เมื่อเธอเข้ามาชี้ใกล้ มันกลัวข้างในหัวใจ เพลอใจกว่านี้ก็คงไม่ไหวฉันไม่อยากเห็นตัวเองเสียใจกับคำที่เธอนั้นบอกใครต่อใคร
แม่ครับผมขอโทษ ผมทำตัวเหลวไหลผมจะตั้งใจเรียนแล้วครับแม่
ว่าเราเป็นเพียงเพื่อนรักคนหนึ่งเธออย่าใจร้ายกับฉันได้ไหม
อุ้มท้องเรามาตั้ง9 เดือน วันนี้แค่5 วันผมจะไม่ไหวแล้ว ผมขอโทษครับแม่ ผมเข้าใจแล้วกว่าแม่เราจะท้อง9 เดือนมันหนักหนาขนาดไหนแค่5 วันจะตายอยู่แล้ว
ก็ดี ยิ่งถ้านายเป็นคนเจ้าชู้มั่วผู้หญิงถ้าเกิดผู้หญิงเขาท้องขึ้นมาเขาก็จะลำบาก ฉันก็หวังว่านายจะปรับปรุงตัวไม่ทะเลถลาย
ครับผมจะทำแบบนั้น คุณแม่ครับสวัสดีครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกมาเรามาทานข้าวกันแม่เตรียมของโปรดให้ทั้งนั้นเล ย
ผมเพิ่งรู้ครับแม่ว่ากว่าแม่จะท้องผมสัก9 เดือนมันลำบากขนาดไหน ตั้งแต่นี้ไปผมจะเป็นเด็กดีแล้วครับผมจะไม่เกเรอีกแล้วครับแม่